ดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สิพาเดินทางพาแม่บ้านไปให้อาหารปลาครับผม จากบ้านมาก็บ่ไกลดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยุดครับ วันพักผ่อน แล้วเวียกแล้วงาน ประมาณโลกว่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศรอบข้างทางพี่น้อง เขาขึ้นป่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย วัดก็ได้ บรรยากาศดีดีดีพี่น้อง ริมเขารีสอร์ทว่าซั่น ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่วัดครับ ถึงแล้วครับพี่น้อง ฮอดวัดแล้วครับ ปกติมื้อนี้จะมีคนเด้พี่น้อง มื้อนี้คือเงียบ ก็เป็นบ่อน้ำที่ของวัดนะพี่น้อง แต่ก็วันอาทิตย์เขาเจ้าก็มาพักผ่อนหย่อนใจกัน หลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานเนาะ มื้อนี้ผมว่างๆ ก็เลยพาแม่บ้านมาให้อาหารปลา ถึงแล้วครับ โอ้ย คนมาหลายเว้ย สิได้เอารถ เถอะ เอารถลงลานจอดรถก่อนพี่น้องฮอดแล้วครับ ฮอดแล้วฮอดแล้ว จอดนี่ร่มมันดีกว่า ปึ๊บ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปบึง ก็เป็น สระบริเวณวัดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจของคนเฮ็ดงาน มาพักผ่อนกัน ก็เป็นสระน้ำธรรมดาล่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ พิเศษจักเท่าใด นะครับพี่น้อง พี่น้องมันก็บ่ได้พิเศษปานใดเขาเจ้าก็มา เที่ยวมาพักผ่อน เขาเจ้าก็มาพักผ่อนกันพี่น้อง ก็เป็น สระธรรมดาบ่ มีหยังหลาย ติดเขาพี่น้อง นะครับบรรยากาศ ลมก็เย็นวีวีพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับบรรยากาศ นี่ครับ นี่เป็นบ่อติดเขาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ปลากระไรที่พี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศพี่น้อง โอ้ปลาหลายพี่น้องเลย นะครับ โอ้เดี๋ยวผมซูมให้พี่น้อง บรรยากาศ ริมเขาพี่น้องเอ้ย ไปอยากมาเที่ยวกับมาเลยครับพักผ่อนหย่อนใจ ครับวันหยุดพักผ่อน นะฮะ รับลม ชมวิวเที่ยวเขาพี่น้องเอ้ย เที่ยวก็ย้อนแสงเลยพี่น้อง นะครับบรรยากาศของวัด มี ซุ้มขายของขาย ไอ้พี่น้องแต่อาทิตย์นี้ก็แปลกที่พี่น้องบ่เห็น อาทิตย์นี้คนมาหน่อยส่วนมากสิมา ปกติเวลานี้ก็มา เต็มแล้วที่พี่น้อง นี่ครับ ไปพี่น้องผมพาย่างทางใต้จักหน่อย ผมสิพาย่างเลาะเบิ่งครับ บรรยากาศ เพราะตอนนี้ ปกติคนสิมาหลายเดะพี่น้อง มื้อนี้บ่ค่อยมีคนปานใด กับที่ เจ้ามาพักผ่อนหย่อนใจเนาะพี่น้องเนาะปล่อยปลาปล่อยเปิดให้อาหารปงอาหารปลา ครับประมาณนี้บรรยากาศ รอบ หนองคูวัด
เสร็จแล้ว700 กว่าบาท แหมสไตล์เราสไตล์ลุงตู่แล้วลุงทุ่ง
ครับผม ว่างๆไปมาเที่ยวก็มาเที่ยวนะครับมี ที่ออกกำลังกาย
ไปดูนี่มันมีเต่าป่ะไปดูด้วยแม่มีเต่าป่ะ
นะครับบรรยากาศ
ตัวเล็ก ไอ้ตุ้งเลยตัวเล็ก
<laughs> เห็นไหมพี่น้องบรรยากาศรอบๆก็ได้ครับ ของวัดประมาณนี้ มีพยางรอบบรรยากาศรอบค่อนข้างพี่น้อง ก็บ่รู้คือกันนะพี่น้องว่า แต่ปกติแล้วณบริเวณนี้แล้วก็เวลานี้ก็คนสิมาหลายมาเต็มแล้วเดะพี่น้อง มื้อนี้ก็แลสีบางๆเนาะพี่น้อง ฝายน้ำล้นว่าซั่น นะครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆของวัดเนาะของไอ้ บ่อปลาที่ เจ้ามาให้อาหารปลาครับเป็น กับบรรยากาศริมเขาพี่น้อง นะครับผม บรรยากาศริมเขาพี่น้องเอ้ย นะครับ นะครับใครอยากมาเที่ยวก็เดินทางมาได้นะครับเด้อ บรรยากาศดีพี่น้องกับลมเย็นๆ เอาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนุ่มอุดรบ่าวหนองบัวก็ ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ให้กับหนุ่มอุดร แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม